สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ เทรนต์ยกย่องความพยายามหงจนคว้าชัยเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์กองหลังฮีโร่ของลิเวอร์พูลออกมายกย่องความพยายามของทีมจนพบหนทางในเกมที่พลิกนรกกลับมาแซงเอาชนะฟูแล่ม4-3 ในช่วงท้ายเกมน่าดีใจแบบสุดๆมันเป็นเกมสำคัญและก็ประตูที่สำคัญต่อทีมเราต้องการชนะในนาทีที่ 87 มันดูไม่น่าเป็นไปได้เลย แต่เราก็พยายามอย่างเต็มที่และพบหนทางเราทำแบบนั้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว และวันนี้เราก็ทำได้อีกครั้ง เรารู้ว่าน่าจะมีการทดเวลาเพิ่มอีกเยอะ และเรารู้ว่าจะมีโอกาสสำหรับเราโมเมนตัมจากกองเชียร์และผู้เล่นคือการผลักดันเดินหน้าและได้รับชัยชนะในทางเทคนิคแล้วผมไม่ได้ทำ2ประตูแต่ผมจะนับมันด้วยแล้วกันมันเป็นเรื่องดีเมื่อฟรีคิกชนคานและมันก็มีทางที่หลุดเข้าประตูไปได้มันเป็นลูกยิงที่ยอดเยี่ยมถ้าผมจะพูดแบบนั้นให้ตัวเอง ตอนนี้ผมยิงฟรีคิกผมคิดว่านั่นเป็นประตูแห่งเกมไปแล้วแต่ในอีก 20 นาทีต่อมาแม็กอลิสเตอร์ก็มามีลูกยิงที่โคตรโดดเด่นเราได้รับมันเราพยายามและเราก็พบทางแม้ว่าจะมีความโล่งใจอยู่บ้างแต่เราก็ได้รับมันจากโอกาสที่เราสร้างสรรค์ขึ้นมาคล็อปรับสภาพมาติดสอบพักยาวอีกรายเจอเก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูล เชื่อว่าโชเอลมาติดกองหลังตัวหลักสอบแววพักยาวหลังบาดเจ็บจากนัดล่าสุดมาติดได้รับบาดเจ็บบริเวณหัวเข่าขวาระหว่างครึ่งหลังของศึกพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดที่ลิเวอร์พูลแซงชนะฟูแล่มบุดหวิด4-3 เมื่อวันอาทิตย์ก่อนสุดท้ายโดนเปลี่ยนตัวออกในนาที 69 ประการหลังวัย 32 เตรียมเข้ารับการสแกนเพื่อตรวจให้แน่ชัดว่าอาการบาดเจ็บรุนแรงเพียงใด และต้องพักนานแค่ไหนขณะที่คล็อปให้ความเห็นเบื้องต้นกังวลอย่างมาก นอกจากนี้คล็อปยังยืนยันด้วยว่าอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ไม่ได้เจ็บแค่มีอาการละเล็กน้อยทำให้มิดฟิลด์ทีมชาติอาร์เจนตินาถูกเปลี่ยนตัวในนาทีที่ 65 เราเสียโชเอลในวันนี้ยังไม่มีการสแกนแต่จะไม่ใช่อาการบาดเจ็บระยะสั้นแน่ เราจำเป็นต้องผ่านไปให้ได้คล็อปกล่าวทั้งนี้ลิเวอร์พูลมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บอยู่แล้ว หลายคนไม่ว่าจะเป็นแอนดี้โรเบิร์ตสัน ดิเอโกโชตา อาริซงเบเกอร์ ดิอาโกอันกันตาราและสเตฟานไบเซติสคล็อปยิ้มปริ่มเห็นสี่ลูกยิงระดับโลกเจเอเกนคล็อปกุนซือลิเวอร์พูลยิ้มแก้มปริ พร้อมยืนยันว่าตนไม่เคยเห็นประตูที่สวยงามมากมายขนาดนี้ภายในเกมเดียวหลังจากพลิกนรกกลับมาเอาชนะฟูแล่ม4-3 ในช่วงท้ายเกมผมไม่คิดว่าผมเคยเห็นเกมที่มีประตูสวยๆมากขนาดนี้ แต่เพราะเราเฉือนไปนิดหน่อย เราเลยเกือบที่จะทำมันหลุดมือแล้ว ในครึ่งแรกที่เราเสียประตูเกมป้องกันแย่มาก ฟุตบอลตัดสินกันในเรื่องของรายละเอียด เราทำได้ดีในเกมและเล่นได้ดีมากมาย แต่มันเป็น2-2ในครึ่งแรก และมันก็เหมาะสม พวกเขาทำประตูที่ยอดเยี่ยม และมันก็เป็น3-2และทุกคนที่ใส่เสื้อฟูแล่ม ก็คิดว่ามันคงจะจบแบบนั้น และเราก็เอาคืนด้วย2ประตูระดับโลก เราเปลี่ยนระบบหลายครั้งมีช่วงเวลาที่อึดอัด ต้องให้เครดิตมากมายแก่ฟูแล่ม พวกเขามีไอเดียที่ดีมาก เมื่อเราเสียโมเมนตัมพวกเขาก็สร้างปัญหาให้กับเราวันนี้เราทำ10ประตูระดับโลกและโชคดีที่เอาชนะในท้ายที่สุด และนั่นบอกคุณได้ทุกอย่าง วันนี้ด้านมืดของเกมคือโชเอลมาติดเป็นสถานการณ์ที่โชคร้ายมาก แต่มันก็ดูไม่ดี ผมค่อนข้างมั่นใจว่ามันจะไม่เบาแน่ เราต้องผ่านเรื่องนี้ไปให้ได้ นี่เป็นการเริ่มต้นที่ดีของช่วงเวลาที่แสนวุ่นวายจาก FA คัพซิต หงชนปืน พีคเรื่องงานเบาผลประกบคู่ FA คัพรอบ 3 ออกมาแล้ว ซึ่งมีบิ๊กแมตช์ตั้งแต่หัววันเลยเมื่อลิเวอร์พูลจะไปเยือนอาร์เซเนอลทั้งสองทีมหัวตารางของพรีเมียร์ลีกจะพบกันเองในช่วงสุดสัปดาห์ของวันที่ 6 มกราคมสำหรับเกม FA คัพรอบ 3 ที่เอมิเรตส์สเตเดียมนั่นหมายความว่าพวกเขาจะเจอกันถึง 3 นัดในเวลา 6 สัปดาห์เนื่องจากทั้งสองทีมมีคิวเล่นกันที่แอนฟิลด์ในวันที่ 23 ธันวาคมก่อนที่จะไปเจอกันที่เอมิเรตส์ในวันที่ 3 กุมภาพันธ์ ส่วนคู่อื่นๆที่น่าสนใจก็จะเป็นการพบกันของสองคู่แค้นแดนอีสานอย่างนิวคาสเซิลที่จะไปเยือนซันเดอร์แลนด์ในไทย เวดาบี้มันจะเป็นครั้งแรกที่สองทีมพบกันในการแข่งขันนับตั้งแต่ที่เสมอกัน1-1 ในพรีเมียร์ลีกเมื่อเดือนมีนาคมปี 2016 แมนยูไนเต็ดจะไปเยือนในเกมรอบ 3 แต่พวกเขาก็ไม่ได้พบทีมจากพรีเมียร์ลีก โดยจะเจอกับวีแกนที่อยู่ลีกวันแมนซิตี้ก็ยังมีโชคในการจับสลากเมื่อพวกเขาจะป้องกันแชมป์ด้วยการพบฮัตเดอัสฟิลด์ที่เอติฮัดสเตเดียมสำหรับแอนพอสเตโคกลูจะคุมทีมใน FA คัพครั้งแรกของเขาในฐานะกุนซือสเปอร์สต้อนรับการมาเยือนของเบอร์ลี่ขณะที่เชลซีจะเปิดบ้านพบเปรสตันส่วนคู่ที่ทีมจากพรีเมียร์ลีกพบกันเองคู่อื่นๆก็มีคริสตัลพาเลซพบเอฟเวอร์ตันและเบรนท์ฟอร์ดพบวูฟ 5 ประเด็นที่น่าสนใจเวทมนต์ของเทรนลูกยิงอันน่าทึ่งของแม็กอลิสเตอร์แรงบันดาลใจจากเอนโดและอื่นๆลิเวอร์พูลเก็บชัยชนะอย่างน่าตื่นเต้น 4-3 เหนือฟูแล่มในพรีเมียร์ลีกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาในขณะที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ทำประตูชัยท้ายเกมที่เก็บ 3 แต้มที่แอนฟิลด์หงส์แดงยังตามหลังทีมเยือน 3 นาทีก่อนหมดเวลาแต่พลิกเกมอย่างน่าประทับใจท้ายเกมรักษาสถิติชนะติดต่อกันในเมื่อซีไซในฤดูกาลนี้ต่อนี่คือ 5 เรื่องที่เราจะเน้นระหว่างช่วงบ่ายที่น่าตื่นเต้นหลังเกมพรีเมียร์ลีกโชว์ทอ ยายเกมแอนฟิลด์มีเกมที่น่าตื่นเต้นถึง 7 ประตูแต่สุดท้ายมี 2 ประตูใน 2 นาทีที่ทำให้หงส์แดงกลับมาเก็บชัยชนะในช่วง 10 นาทีท้ายที่สุด เร้าใจก่อนเสียงนกหวีดยาว โดยทั้ง 4 ประตูในเกมนี้น่าจะได้ลุ้นรางวัลประตูยอดเยี่ยมประจำเดือนธันวาคม ที่จะตัดสินในอีกหลายสัปดาห์ข้างหน้าประตูแรกที่มาจากฟรีคิกของอเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์มาจากการฉลับแบนเลโนแต่ประตูสุดท้ายของงอเขาทำให้ทุกคนในสนามลุกขึ้นมาเฮจากการวอลเล่เสียบใต้คานให้ทีมพลิกสถานการณ์อย่างงดงามมันเกิดขึ้นตามหลังประตูของวาตารุเอนโดทำให้เป็นช่วงท้ายเกมที่บ้าคลั่งในนาทีที่ 87 และ 88 หลังจากบ๊อบบี้เดอคอว่ารีดทำประตูให้ฟูแล่มขึ้นนำในนาทีที่ 80 เวทมนต์ของเทรนหนึ่งสัปดาห์หลังจากเป็นฮีโร่ในเกมกับแมนซิตี้เขาทำมันได้อีกครั้งอเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์สร้างชื่อเป็นที่รู้จักจากความสามารถในการจ่ายบอลและสายตาในการมองหาประตูจากแนวหลังแต่การมีส่วนช่วยทำ3ประตูใน2เกมแสดงให้ถึงคุณภาพและความสำคัญในการคุมทีมของคล็อปเจ้าของเสื้อเบอร์ 66 แสดงผลงานอีกครั้งและฟรีคิกที่กระดอนคานมาชนหลังของอเลโนช่วยทำประตูในแอนฟิลด์ในครึ่งแรกประตูที่2เขาที่ทำให้อัฒจันทร์ระเบิดขึ้นมาพลิกสถานการณ์ของทีมจุดประกายฉากจบเกมอย่างงดงาม2ประตูที่สวยงามจากปาก ประตูของรองกัปตันทีมลิเวอร์พูลประตูแรกของแม็กอลิสเตอร์กับลิเวอร์พูลอยากจะหาประตูที่ดีกว่านี้ในวงการฟุตบอลตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาแม็กอลิสเตอร์ช่วยให้หงส์แดงรักษาความได้เปรียบจากลูกยิงไกล 27 หลาที่บอลโค้งลงเสียบสามเหลี่ยมกองกลางรายนี้ยังไม่เคยทำประตูให้กับลิเวอร์พูลมาก่อนหลังจากย้ายจากไบรตันในช่วงซัมเมอร์และเขาอาจจะยากจะยิงประตูได้ดีกว่านี้ในอาชีพที่เมอร์ซีไซด์ และมีส่วนสนับสนุนให้ทีมเก็บชัยชนะในเกมนี้บราโวอเล็กซิส แรงบันดาลใจจากเอนโดกองกลางรายนี้ลงเล่นในนาทีที่ 83 กลายเป็นกุญแจสำคัญในการพลิกเกมของลิเวอร์พูลเจ้าของเสื้อเบอร์ 3 ปั่นบอลเสียบมุมก่อนหมดเวลา 4 นาที และทำให้ทีมของคล็อปกลับมาเชื่อมั่นมีแรงผลักดันและโมเมนตัมในการเดินหน้าต่อเพื่อชัยชนะป้อมปราการแอนฟิลด์ตอนนี้หงส์แดงชนะทั้ง 11 เกมที่แอนฟิลด์ในฤดูกาลนี้แม้ว่าครั้งนี้จะสูสีกว่าที่ผ่านมามันเป็นการเริ่มต้นอย่างน่าประทับใจสำหรับลิเวอร์พูลในบ้านของพวกเขาเองและยังไม่แพ้ใครในทุกรายการที่สนามแห่งนี้ในฤดูกาล 2023-24 ตอนนี้ลิเวอร์พูลจะไปเยือนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยหวังจะต่อยอดโมเมนตัมที่ได้ต่อไปจากผลการแข่งขัน ในเมอร์ซีไซด์กับช่วงเวลาที่เกม จะผ่านเข้ามาอย่างรวดเร็วในช่วงเทศกาลที่รออยู่ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ